騎士は倒れても這い上がれるかもしれませんが、感染者にそんな情け深い道は残されていません。
草笛、聞きたい。故郷にいた頃は、暇な時によく吹いてた。
สวัสดีครับพี่ก๊อฟนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Arknights นะครับ โทษทีนะครับที่หายไปนานนะฮะ แต่ว่าก่อนจะเริ่มเรื่องวันนี้นะฮะ ขอแนะนำสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเขาคงจะบ่นพี่เหมือนกันนะครับ PowerPay นะครับ บริการรับเติมเงินก็ใกล้แล้วนะครับ กิจกรรม Near Life Limited ของแก๊งม้านะครับ ก็ไม่ถึงเดือนน่ะ เดี๋ยวก็มาแล้วนะครับ ดังนั้นเก็บเงินได้แล้วนะครับ แล้วก็เวลาแพ็กเกจมาไปซื้อกับ PowerPay ก็จะได้ลดเยอะเลยนะครับ แล้วนี่ LDplayer นะครับ โปรแกรมจำลอง Android บน PC นะครับ ถ้าน้องจะเล่น Arknights จะเล่น Azur Lane บน PC แล้วต้องการเปิดหลายหน้าจอ ต้องการลื่น ต้องการเสถียรนะครับ คือดีกว่าในมือถือซะอีกนะ ก็แนะนำตัวนี้เลยนะครับ ค่ายเหลือง ทุกคลิปในช่องนี้นะครับของเกม Arknights มาจากโปรแกรมจำลองตัวนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ เอาละมาเข้าประเด็นของวันนี้นะครับ ก็เป็นที่ยืนยันได้ไหม ยืนยันได้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าน้องเข้าเกมไปแล้วก็ในกิจกรรมเก่านะครับ กิจกรรม Granny and the Night Treasure คือตอนนี้มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่แปลกไปนะครับ มันมีเวลานับถอยหลังด้วย ก็อีก 6 วันจากวันนี้ไปก็จะตรงกับวันที่ 15 พอดีนะครับ เหมือนที่พี่ทำนายไว้ กิจกรรมของมาเรียเนียว rerun จบปุ๊บ วันที่ 15 ก็จะต่อกับกิจกรรมไพนัสกิจกรรมของน้อง FARTOOTH พอดีนะครับ คือกิจกรรมมาเรียเนียว rerun เนี่ยด่านจะจบวันที่ 10 6โมงเย็นนะครับ แต่ว่าตู้กาชาจะจบวันที่ 14 6โมงเย็น แล้วพี่ว่าวันที่ 14 เที่ยงคืนนะครับ หรือก็ตรงกับวันที่ 15 0นาฬิกากิจกรรม Pinus ของน้อง FARTOOTH ก็จะมาโดยทันทีนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้มันสั้นมาก แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับทำไมพี่ถึงมั่นใจขนาดนั้นก็คือภาพรวมอ่ะมันเป็นจังหวะที่พอเหมาะพอดี แล้วระบบ Record Restore ที่เป็นกิจกรรม Granny and Night Treasure กับ Operation Intelligence ซึ่ง 2 อันนี้นะครับ ใครที่ขาดกานี่ไปเป็นตัว Limited ในกิจกรรม Granny and Night Treasure เนี่ย ก็จะกลับมาให้รับกันนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งที่แบบรอกันนานมากแบบสาวๆกรี๊ดถล่มทลายนะครับ ก็คือพี่เฟรมบิงเกอร์นะครับ จะกลับมาแล้วนะ <laughs> ซึ่งถ้ากลับมาทีนี้ก็จะรับได้ถาวรเลยครับ ซึ่งน้องสามารถเข้าไปดูในเกมได้เลย มันมีสัญญาณบอกนะครับว่าอีก 6 วันถัดจากนี้ไปอ่ะ คือไอ้ตรงนี้มันจะมีระบบรับตัวละครโผล่ขึ้นมา ก็แค่นั้นน่ะรับของรางวัลรับตัวละครพวกรับพวกของ limited ต่างๆครับที่อยู่ในกิจกรรม จริงๆไม่ต้องอ้างอิงอะไรกันให้วุ่นวายนะ ยังไงมันก็ต้องมาแน่ครับ แล้วถ้าสมมุติว่ามันจะมาวันที่ 15 นะ ก็ถามว่าตื่นเต้นอะไรไหมก็นะ ไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่ จะเรียกว่าเป็นตู้ดักไหมเตรียมตัวไว้ให้ดีนะฮะ เร็วๆนี้พี่จะมาป้ายยา พี่รู้ว่าพวกแกไม่เปิดหรอก พวกแกจะไปเปิดตู้เนียวล่างเรเดียนไน <laughs> แต่พี่วางแผนไว้แล้ว ไอ้ตู้ที่คนไม่สนใจเนี่ย พี่ก๊อฟละเก่งนัก <laughs> ซึ่งพี่เปิดอยู่แล้วไง แต่พี่จะไม่ตายคนเดียว พี่จะลากพวกแกไปด้วย แล้วพี่จะวางแผนจะจัดหนักๆเลย <laughs> แล้วแกก็จะต้องมาเปิดตู้นี้ เราไปถึงตู้เหนียวล่าง limited แล้วจะต้องกรี๊ดว่าเพชรไม่พอ <laughs> ถามว่าพี่จะผิดไหมพี่ไม่ผิดหรอกแต่พี่สนุก <laughs> ดังนั้นนี่เป็นการเตือนนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมด้วย ทั้งสภาวะจิตใจที่เข้มแข็งหนักแน่นพอที่จะไม่เปิดนะครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะทำรีวิวให้เร็วๆนี้นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วอ่ะ เพราะตู้นี้จะมีแค่ 2 ตัว 1 ก็คือ FARTOOTH ไม่ใช่ limited แล้วก็เป็นสายเฉพาะทางด้วย และอีกตัวหนึ่งก็คือ Aslock เป็น Defender ที่สามารถยิงไกลได้ เดี๋ยวพี่จะจัดให้เร็วๆนี้นะครับ คลิปนี้ก็จะเพียงแค่แจ้งเตือนเฉยๆว่าใกล้แล้วนะ แล้วก็อย่างอื่นนะครับ skin ในงวดนี้จะเปิดขาย 3 skin นะครับ มี skin ของเบมิชาย skin ของน้องชามาเละแล้วก็ skin ของสโนเซนนะครับอันนี้ก็เตรียมไว้ด้วย พี่เชื่อว่าหลายๆคนโดนน้องชามาเละชัวร์พี่คนนั้น <laughs> แล้วก็เบมิชายก็ชอบอยู่นะ skin นี้ดูเท่ดีอ่ะไอตัวเก่าร่างเดิมลูกขาวๆดูไร้เดียงสาไปหน่อยนะครับไม่รู้พี่คิดไปเองหรือเปล่าอ่ะว่าใส่ skin นี้มันจะตีแรงขึ้นอ่ะ <laughs> มันดูตีแรงขึ้นแล้วก็มีอีก skin หนึ่งนะครับ skin ฟรีของตัวยอดนิยมเหมือนกันนะน้องคลิกนะครับอันนี้คือรับจากกิจกรรมเลย แล้วก็เตรียมการไว้ให้ดีนะครับมันจะมี skin เก่า rerun ซึ่งเป็นเซตเด็ดมากนะครับเป็นเซตฮาโลวีนนะซึ่งอันนี้นานมากแล้วไม่ได้กลับมานะครับมีน้องคูชนะครับอันนี้ที่ใส่หัวฟักทองแล้วก็โยนเป็นลูกกวาดอ่ะแล้วก็มีไนติงเกลอันนี้จะเปลี่ยนกรงนกเป็นตุ๊กตาฟักทองซึ่งน่ารักมากแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือวอลฟารินนะครับแต่วอลฟารินเนี่ยไอก่อนหน้านี้มันจะมีฟรีเป็นชุดว่ายน้ำใช่ไหมแต่ถ้าใครชอบเซตที่เป็นเหมือนแวมไพร์นะอันนี้ก็น่าซื้อ และก็อีกหนึ่งอันนะครับ ก็จะมาพร้อมกับน้องกรานี่ที่กลายเป็นตัวละครที่สามารถรับไปถาวรก็จะมี skin ของน้องกรานี่ขาย rerun ด้วยนะครับอันนี้คือมีโอกาสจะเสียเพชรเหลืองเยอะมากอ่ะ อันนี้ global เขายังไม่ได้ประกาศมานะครับแต่พี่อ้างอิงตามเซิร์ฟจีนถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะตามนี้เป๊ะๆนะครับแล้วกิจกรรมของ FARTOOTH เนี่ยจะแค่ 7 วันนะครับเป็นกิจกรรมสั้นๆซึ่งเป็นเนื้อเรื่องแบบ side story ซึ่งเป็นบทที่แยกย่อยมาจากตระกูลเนียวอีกทีนะครับตระกูลเนียวมันจะเป็นไทม์ไลน์หลักของดินแดนคาซิเมียใช่ไหมก็จะมีกลุ่ม Pinus เนี่ยกลุ่มของน้องเฟมเทลกลุ่มของน้อง FARTOOTH เนี่ย เกิดอะไรขึ้นซึ่งพี่จะเล่าโดยยังไม่ละเอียดนะครับจริงๆพี่ทำเนื้อเรื่องไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่โดยรายละเอียดแล้วเนี่ยพี่อาจเก็บไว้มาเล่าตอนนี้อีกทีเนี่ยจำศัพท์จำ keyword ไม่ได้นะครับศัพท์เยอะมากตัวละครเยอะมาก แต่โดยประเด็นเนี่ย คือการแข่งขันคาซิเมียเมเจอร์เนี่ยมันเป็นการแข่งขันใหญ่ประจำปีของเหล่าอัศวิน ซึ่งในอดีตแล้วการแข่งขันเนี่ยมันมีเกียรติมาก มันเป็นการฝึกเหล่าอัศวินให้พร้อมรบอยู่เสมอ แต่พอกาลเวลาผ่านไปเนี่ยทุนนิยมเข้าครอบงำเกียรติและศักดิ์ศรีของเหล่าอัศวินเนี่ยคนก็ต่างลืมเลือนไป ทีนี้ก็หน้าเงินกันทั้งนั้นเลย แล้วต้องการอำนาจ มีการฉ้อฉลมีการโกงสารพัดวิธี ซึ่งสมาคมอัศวินเนี่ยมันก็เสื่อมเกียรติไปมากแล้ว กลับมาที่ตระกูลเนียว นี่เป็นตระกูลอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ ตระกูลดั้งเดิมเลย แต่ด้วยปัจจุบันและภาวะหลาย ๆ อย่างแล้วเนี่ยคือไม่มีผู้นำอัศวิน ถือว่าช่วงนี้ตระกูลเนียวตกต่ำมากนะครับ แล้วภาระต่างๆเนี่ยก็ตกมาอยู่ที่มาเรียเนียว ซึ่งเป็นคนที่ดูจะอ่อนด้อยที่สุดเรื่องการต่อสู้ในตระกูลนี้ ซึ่งมีคุณลุงมวยนา คนนี้ไม่อยากรับภาระเพราะว่าเบื่อพวกอัศวินมันไม่มีเกียรติแล้ว ดังนั้นก็ปล่อยให้มันพังๆจบๆไป เนียวในอดีตเคยเป็นแชมป์นะครับ แต่โดนกล่าวหาว่าเป็นผู้ติดเชื้อ แล้วก็ถูกเนรเทศออกไป ส่วนคนนี้ป้าแท้ๆของมาเรียนะครับ ป้าโซเฟีย คนนี้เคยลงแข่ง แต่โชคไม่ดีนะครับ เกิดอุบัติเหตุ จากงานแข่งนี่แหละ เธอก็เลยไม่สามารถลงแข่งได้ แล้วภาระก็ตกมาที่มาเรียใช่ไหมซึ่งเรื่องราวในการแข่งขันแต่ละรอบเนี่ยก็อยู่ในอีเวนต์เลย ซึ่งพี่จะเล่าโดยละเอียดในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ซึ่งกำลังจะทำอยู่ ที่เล่าย่อมาเนี่ยเพื่อประเด็นนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ ในการแข่งรอบสุดท้าย รอบชิงชนะเลิศ มาเรียได้มาถึงรอบนี้เลยนะฮะ <laughs> แน่อยู่แล้วก็เธอเป็นตัวเอกของอีเวนต์นี้ ซึ่งการแข่งในรอบเนี่ยต้องแข่งกันเป็นทีม ต้องจับคู่กันนะครับ ซึ่งคู่ของมาเรียนั้นน่ะก็คือฟาทูสนั่นเอง ซึ่งการจับคู่ของสองคนนี้ไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ แต่ว่าต้องไปปะทะกับทีมที่ชื่อว่า Snowy Hill Night Club ก็คือไอ้บอสดำสองตัวที่ถือธนูกับถือค้อน ซึ่งไอ้สองคนนี้ดูมันเป็นเพื่อนซี้เป็นคู่หูพี่น้องกันมากเลยใช่ไหมดังนั้นการต่อสู้มันต้องเข้าขาเข้าแข้งกันสุดๆเลยใช่ไหมครับ น้องเข้าใจถูกแล้วนะฮะ การแข่งขันนี่มันไม่ใสสะอาด มันไม่ใสซื่อบริสุทธิ์นะครับ มันมีการโกง เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ในวันจริงนะฮะ ฟาทูสได้หายสาบสูญไปอีก กลายเป็นว่าน้องมาเรียต้องสู้โดยลำพังกับไอ้สองตัวเนี่ย2 รุม 1ซึ่งซีนนี้นะครับเป็นซีนที่เจ๋งมาก เก็บไปเล่า ไม่เฉลย ซึ่งเล่ามาถึงตรงนี้ประเด็นอยู่ที่น้องฟาทูสนั่นแหละ ใน teaser ในช่วงต้นแกก็จะได้เห็นว่าน้องมีประเด็นเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อ จริงๆแล้วก็คือน้องเป็นผู้ติดเชื้อนั่นแหละ ฟาทูสเป็น code name นะครับ ชื่อจริงชื่อว่าจูสติน่า แล้วเรื่องราวในอีเวนท์ที่ชื่อว่าไพนัสเนี่ย อันนี้จะเป็นการขยายความบทนี้นะครับว่าน้องหายไปไหน ก่อนที่จะแข่งรอบชิงเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ใบ้ให้เล็กๆนะครับ มันจะมีกลุ่มที่ชื่อว่า Armorless Union กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่จะล่าพวกอัศวินเถื่อน องค์กรนี้เป็นองค์กรลึกลับที่อยู่ภายใต้การควบคุมของชนชั้นปกครองของดินแดนคาซิเมียนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นที่ชัดเจนที่สุดนะครับก็คือแพทินัมแพทินัมอยู่องค์กรนี้นะครับแพทินัมเป็น assassin นะครับนักฆ่า แล้ว FARTOOTH นี่แหละถูกหมายหัว คิดว่าจากองค์กรนี้นะครับแล้วคนที่ไปช่วยชีวิต FARTOOTH มาได้ก็คือน้องเฟมเทลแล้วก็เลย จาก teaser ก็เห็นนะครับว่าชวนเข้ากลุ่ม Pinus จริงๆมันคือจุดเริ่มต้นของกลุ่ม Pinus เลยครับเป็นกลุ่มอัศวินผู้รวมผู้ติดเชื้อไว้ด้วยกันนะครับซึ่งประเด็นของผู้ติดเชื้อเกี่ยวกับดินแดนคาซิเมียคือยังไงใช่ไหมคือในดินแดนคาซิเมียเนี่ยมันเป็นดินแดนที่ ผืนบนนี่ดูหรูหราฟู่ฟ้ามากนะครับเพราะว่าเงินไหลเวียนในระบบเนี่ยมันได้มาจากการแข่งขันคาซิเมียเมเจอร์เขาน่าจะเน้นหนักไปในเชิงโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยผู้คนจากดินแดนต่างๆก็จะหลั่งไหลเข้ามาเที่ยวชมนะครับพอข้างบนมันฟู่ฟ้าเงินหมุนเวียนผู้คนรวยๆเยอะไง มันก็จะมีความเหลื่อมล้ำสูงใช่ไหมครับ คนที่เป็นผู้ติดเชื้อนี่น่าจะรวมถึงผู้ยากไร้ด้วยนะจะถูกผลักดันให้ไปอยู่ใต้เมืองนะฮะเท่านั้นยังไม่พอนะครับสภาแห่งชาติของคาซิเมียเนี่ยเพื่อที่จะหยุดยั้งปัญหานี้ก็เลยใช้มาตรการเชิงรุกไม่มั่นใจว่าจะกำจัดหรือเปล่านะแต่ว่าเพื่อระงับความวุ่นวายของผู้ติดเชื้อเหล่านี้นะก็คงจะเล่นไม้โหด ทีนี้พวกอัศวินที่ติดเชื้อก็น่าจะมีประเด็นนี้ด้วยซึ่งโดยเฉพาะกลุ่ม Pinus เนี่ย บอกชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นอัศวินติดเชื้อซึ่งเรื่องราวของกลุ่มนี้น่าจะมีชัดในกิจกรรมที่จะถึงนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปว่าอ่านอีกทีคือข้อมูลบางส่วนนี้พี่ได้มาจากข้อมูลจีนนะครับซึ่งโดยรายละเอียดแล้วไม่สามารถลงลึกได้ก็เหมือนกับหลายๆเรื่องที่พี่พยายามย่นย่อให้วันนี้นะครับถ้าจะให้พูดกันจริงๆแล้วเนี่ยโหต้องใช้เวลากันเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะครับรายละเอียดของพวกแก๊งม้านี่คือเยอะมากนะฮะใครอ่านก็คงจะรู้ว่ามันยาวจริงๆวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วครับก็เตรียมตัวกันไปด้วยนะครับมีอะไรใกล้แล้วนะฮะพี่ว่าประมาณต้นเดือนหน้าต้นคือต้นมากๆนะประมาณวันที่1วันที่2นะครับเหมือนที่เคยทำนายไว้ แล้วก็พี่ก็จะพยายามกลับมาให้มากขึ้นนะครับช่วงนี้เห็นพี่เงียบๆไปนะคือปัญหาทางบ้านเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วพี่ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงด้วยนะ <laughs> ก็กลัวๆอยู่นะฮะตรวจแล้วยังไม่เจอนะครับแต่น้องลองฟังน้ำเสียงพี่สิเฮ้ยพี่ติดปะวะ เสียงเปลี่ยนนะถ้าฟังดูจะรู้ว่าเสียงเปลี่ยน และที่มีนิดหน่อยก็จะเป็นพวกอาการปวดเมื่อยก็ไม่มั่นใจอาจจะเป็นช่วงต้นของมันก็ได้นะ ดังนั้นนะก่อนที่จะเป็นอะไรเนี่ยพี่ว่ารีบทำงานก่อนที่ป่วยแล้วจะได้พักยาวๆ <laughs> สุดท้ายนี้ก็ขอให้น้องทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงปลอดภัยกันทุกคนนะครับแล้วก็ไว้เจอกับพี่เร็วๆนี้นะครับเดี๋ยวจะพยายามผลักดันคลิปพวกรีวิวเนื้อเรื่องอะไรออกมานะครับแล้วก็ไว้เจอกันเร็วๆนี้ครับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับขอให้สนุกกับเกม Arknights แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ